เจอดอกไม้สวยอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ เดินไปทำงานนะคะวันนี้ แต่ดอกไม้สวยมากค่ะ ดูค่ะ โอ้ ดู เป็นแถวเป็นแนวไปนู่นเลยนะคะ ดู เป็นแถวเป็นแนวไป เขาปลูกกันเป็นแนวรั้วค่ะ เห็นไหมคะ สวยค่ะ ดูค่ะ ดอกออกมา เป็นสีแดงเลยนะคะ สีชมพู สวยตลอดแนวไปเลยค่ะ เห็นไหมคะเนี่ย สวยเป็นแถวเป็นแนวไปเลย สวยตลอดเลยนะคะ นี่พอบานแล้วจะเป็นสีชมพูประมาณนี้ค่ะ ชมพูเรื่อๆ ก่อนบานจะออกแดงๆหน่อย โอ้ สวยมาก เห็นแล้วสดชื่นค่ะทุกคน เห็นไหมคะเนี่ย เป็นแถวเป็นแนวเป็นเรียวรั้วไปเลย อยู่ใกล้บ้านนะคะ ดูค่ะทุกคน สวยมาก ชมพูปนแดง ในดอกเดียวกันนะคะ ในช่อเดียวกันจะมีสองสีเห็นไหมคะ พอบานจะออกสีชมพูชมพู มาตอนแรกก็จะเป็นสีม่วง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 เห็นไหมคะ ม่วงปนชมพูค่ะทุกคน สวยค่ะ สวยมาก เห็นภาพสวยๆก็เก็บมาฝากนะคะ อันนี้บานมากแล้วก็จะออกสีม่วงค่ะเห็นไหมคะ นี่บานมากแล้วก็จะเป็นสีม่วงค่ะทุกคน สวยค่ะ เป็นแถวเป็นแนวมาเยอะเห็นไหมคะ สวยงามนี่ ม่วงม่วงปนชมพูชมพูสวยๆแดงๆอะไรเงี้ย มันจะปนปนอยู่ในช่อเดียวกัน สวยมาก ดูอันนี้ยิ่งสวยนะคะ เป็นสีแดงๆ ม่วงเข้ม คือเขาปลูกเป็นทำแนวรั้วค่ะทุกคน นี่เขาปลูกทำแนวรั้วไปโน่นเลยนะคะ สวยไปตลอดแนวเลยนะคะทุกคน สวยค่ะ เก็บภาพสวยๆมาฝากนะคะ ดอกไม้สวยๆ Norway ค่ะ สวยไปทุกที่ค่ะ ช่วงนี้ช่วงฤดูใบไม้ผลิจะสวยมากนะคะ สวยค่ะสวย